เอาละครับผมเป็นโอกาสแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหานะครับ ID FIFA Online 4 นะครับ แล้วก็ ROV นะ ที่ราคาถูกคุ้มค่า ID หายาก skin เยอะๆนะครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับ ไว้ใจได้1 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ติดต่อซื้อได้กับแอดมินฟินได้ที่แฟนเพจและก็ Facebook ส่วนตัวได้ที่ description ด้านล่างเลยนะครับ บริการรวดเร็วเชื่อใจได้แน่นอนนะครับ ยังไงรบกวนฝากร้านของแอดมินฟินไว้ด้วยนะครับผมไปชมกับคลิปหลักกันเลยครับ
เอาละครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่การรีวิวนักเตะกันอีกรอบแล้วนะครับ แล้วก็เช่นเคยนะครับ ฝากไว้ด้วยครับกับสปอนเซอร์ของเรานะครับ BK8 นะ add ไลน์ไปได้เลยนะครับที่ description ด้านล่างนะครับ ก็คลิปนี้นะน่าจะเป็นคลิปท้ายๆของปีนี้แล้วนะครับ อาจจะทำอีกสักคลิปหรือ 2 คลิปนะฮะเพราะว่า อยากจะขอพักสัก 4-5 วันนะฮะในช่วงปีใหม่นะครับ ไปใช้เวลากับครอบครัวนะครับ แล้วก็เช่นกันครับอยากให้ คนที่ติดตามช่องผมนะครับ ได้ใช้เวลาปีใหม่นะฮะ อย่างมีความสุขที่สุดละกันนะครับ เท่าที่จะเป็นไปได้นะเรื่องสถานการณ์ต่างๆก็อาจจะดูไม่ค่อยแน่นอนนะครับ แต่ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีใหม่ละกันนะครับ มา ซีดานครับ ผมจำได้เลยว่าตอนแรกๆเนี่ยที่มีเข้ามาในเซิร์ฟเวอร์ไทยเนี่ยทุกคนตื่นเต้นมากนะในปี Royal Hero นะครับ ก็ดูจาก stat ตอนนั้นถือว่าเป็น stat ที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ อาจจะไม่ได้ดีเวอร์นะ เพราะว่าเรื่องของความเร็วอะไรพวกนี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ แต่ซีดานครับมันจะไปเยอะพวก เทคนิคอะไรพวกนี้ครับที่แบบส่งสั้นเลี้ยงบอลเห็นไหม110หมดเลยนะครับที่บวก1เลเวล5นะครับ แล้วก็พอมามีปีไอคอนครับเรียกได้โอ้โหเรียกว่าระเบิดเลยนะซีดานนี่แหละมหาเทพเลยนะครับ เพราะว่าค่าพลังปีไอคอนครับมันสุดยอดสุดปลายเท้าเหลือเกินนะสำหรับซีนาดีซีดานนะครับ แล้วก็เงียบหายไปสำหรับคนที่ไม่มีงบก็ใช้ปี Royal Hero นะครับ แล้วก็คนที่มีงบหน่อยก็ใช้ปีไอคอนนะครับ ผมเคยเปิดได้ด้วยนะครั้งหนึ่งโอ้โหติดตาตึงใจมากเลยนะครับ แล้วก็ ผ่านมาถึงตอนนี้ครับ มีปี MC เพิ่มเข้ามาครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมมานั่งเทียบพลังครับ คือปี MC เทียบกับปีเก่าเนี่ยค่าพลังความเร็วมันเพิ่มขึ้นมาไม่เยอะ และซีดานก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้นครับ แต่ว่าซีดานเนี่ยได้เพิ่มค่าความคล่องตัวนะครับ และสมดุลแล้วก็ค่าพลังควบคุมอารมณ์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆนะFP ที่เพิ่มขึ้นมา1เนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ คุ้มค่าในการเปลี่ยนมากๆนะครับ skill ที่เพิ่มขึ้นมานะ ก็ต้องบอกเลยว่าเพิ่ม Shooting Chip Shot ขึ้นมานะครับ1อันนะครับ ซึ่ง ถามว่ามีผลสำหรับผมไหมก็ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น ไปโฟกัสเรื่องค่า stat ละกันนะครับ เพิ่มขึ้นมาแทบทุกอย่างเลยแล้วก็มีประโยชน์ทุกอันนะครับ แล้วก็ลืมบอกไปครับ ID นี้เป็น ID ของน้องวิทย์นะครับส่งเข้ามาเป็นครั้งที่2แล้วนะต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับก็ผมเนี่ยมักจะโชคดีนะเวลาแบบปีนักเตะใหม่ๆเข้ามามักจะมี แฟนเพจนะครับมีแฟนคลับแล้วก็มีคนที่ดู YouTube นั่นแหละส่ง ID มาให้ผมรีวิวตลอดนะครับได้รับความร่วมมือตลอดมาเลยนะต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ แผนและแท็กติกครับผมใช้ของน้องวิทย์เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้อยากปรับอะไรใน ID ของน้องเขานะ จับยืนเป็นแผน 4-5-1 ครับแท็กติกนักเตะแบบนี้เลยฮะ ซีดานโอ้โหเนี่ยถึงว่าครับลงเยอะเหลือเกินฮะขึ้น3ลง3นี่เองนะครับดูเอียงๆปะ ผมรู้สึกไปเองว่ามันดูเอียงๆหรือว่าตาผมเอียงวะเนี่ย แท็กติกทีมครับ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับซีดานนะ ก็ไม่อยากจะพูดอะไรมากครับเดี๋ยวมาตัดเกรดของซีดานกันเลยดีกว่าครับแต่ว่า ก่อนอื่นเนี่ยต้องขอพูดก่อนนะว่าเดี๋ยวขอย้อนดูราคานิดนึงจะได้ไม่ต้องย้อนไปกลับไปดูอีกรอบนึงนะครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่ได้ดูราคามาทุกตัวหรอกนะครับซีดานเนี่ยโอ้โห 1,000M กับ 200M ก็คุ้มนะโอเค 1,000M กับ 200M ก็คุ้มค่าที่จะเปลี่ยนครับโดยรวมเนี่ยหลังจากใช้นะ ผมมองว่ามันเป็นซีดานที่เล่นง่ายขึ้นผมบ่นมาตลอดนะว่าซีดานเนี่ย มันไม่ได้แบบ10เต็ม10คือกาก้าคือ10เต็ม10สำหรับผมลองมาในปีไอคอนอ่ะผมว่าจะเป็นด็อกบายที่ประมาณ 8.5 แล้วก็ซีดานเนี่ยอยู่ที่ประมาณ8ซึ่ง ถ้าเทียบกันนะซีดานในปีนี้ผมมองว่ามันคุ้มค่ากับ ราคาที่สุดละต่อหน่วยนะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วก็ใช้ได้ครับแข็งแกร่งก็อาจจะไม่ได้ต่างจากเดิมมากเท่าไหร่แต่ว่าโดยรวมแล้วนะครับผมว่าถ้าเกิดเทียบกับปี Royal Hero เนี่ยมันแตกต่างกันชัดเจนถ้าเกิดเทียบกับปีไอคอนอาจจะเสียเปรียบในเรื่องของ AI แล้วก็เรื่องของ stat นะครับอาจจะต้อง ปั๊ม stat เยอะหน่อยนะครับเพื่อที่จะทำให้เทียบเท่ากันนะ แต่ขอดู stat ของอีกรอบหนึ่งโหเปิดเข้าเปิดออกอย่าเพิ่งรำคาญกันนะอยากให้เทียบกันจริงๆนี่ครับ นี่คือ stat นะผมมองว่าถ้าเป็นบวก5เลเวล5ใน full team เนี่ยผมว่าสู้ได้เลยนะ เพราะฉะนั้นครับความเร็วอาจจะไม่เท่านะแต่ผมบอกเลยว่าความเร็วของซีดานไอคอนมันก็ไม่ได้เร็วเวอร์อะไรขนาดนั้นหรอกครับ มาเป็นแบบซีดานปีนี้นะครับแล้วก็เป็น full ยูเว่นะครับเป็น full มาดริดนะหรือว่า full ฝรั่งเศสผมว่าโหดกว่าเยอะเลยนะครับ อ่ะมาตัดเกรดกันครับไม่ใช่แค่โหดกว่ามันคุ้มกว่าด้วยนะสำหรับคนงบน้อยนะครับ เรื่องของความเร็วครับปีนี้เนี่ยให้ที่ 4.5 เหมือนกันแล้วก็เหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดเป็นปี Royal Hero เนี่ย ตอนนี้สำหรับเทียบกับตัวนี้ก็จะตกลงประมาณสัก4ดาวคือตัวนี้ไม่ได้แบบเร็วปรูดปราดขึ้นมาหรอกมันแค่คล่องตัวมากขึ้นนะครับแล้วก็เลี้ยงบอลอะไรเงี้ยติดเท้ามากขึ้นนะครับ จบสกอร์ผมให้5ดาวนะยิงได้2เท้ายิงไกลคมมากนะครับแต่ว่าคมไปหน่อยชนเสาบ่อยเหลือเกินนะสำหรับซีดานในตัวนี้นะครับ ความแข็งแกร่งครับ ผมให้แค่4ดาว ผมมองว่าไม่ได้ดีขึ้นเท่าไหร่ แต่ก็ไม่ได้แย่มากตามมาตรฐานของนักเตะตัวใหญ่อยู่แล้วนะครับ อาจจะแอบเสียบอลง่ายไปนิดนึงด้วยซ้ำนะถ้าเกิดเทียบกับขนาดของรูปร่างเขานะครับ AI ครับ 4 ดาวครึ่งครับทำได้ดีนะ แล้วก็ทำได้โดดเด่นเหมือนเดิมนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลนะครับ เปิดบอลฟรีคิกนะครับ หรือว่าเตะมุมนะทำได้ดีหมดเลยนะครับ ความคุ้มค่าครับ ผมมองว่าตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 5 ดาว เพราะว่าถ้าเกิดคนชอบซีดานนะครับ แล้วก็ไม่มีงบซื้อไอคอนนะ ผมว่าปั๊มตัวนี้ปั๊มบวกเยอะๆ แล้วก็เอาไปใส่ใน full team ผมว่าโหดไม่แพ้ไอคอนเลยนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของซีดานในเกมกันเลยดีกว่า อัดมาให้ดูพอสมควรเลยครับผม เอาละครับนี่ต้อนรับเข้าสู่ไฮไลท์ของซินาดินซีดานนะครับ หรือว่าซีดานในปี MC นั่นเองนะครับหลายๆคนสงสัยนะไม่ต้องประหลาดใจนะครับซีดานได้แชมป์มาเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่ตอนอยู่ยูเวนตุสแล้วนะครับ แล้วก็ย้ายมาเป็นสถิติโลกที่มาดริดนะฮะใส่เสื้อเบอร์ 5 นะครับเขาเลยได้แชมป์หลายลีกนะ แต่ว่าตอนอยู่ฝรั่งเศสเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าตอนอยู่บอกโดนะเขาได้แชมป์หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดได้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะ คนที่รู้ประวัตินะครับ มาว่ากันด้วยเรื่องของ gameplay นะครับของซีดานในปีนี้ก่อนละกันนะ โดยรวมนะครับผมมองว่าเขาเป็นซีดานที่ยกระดับมาจากปี Royal Hero เนี่ยพอสมควรครับ คือถ้าเกิดใครที่อยากมีซีดานโหดๆอะแต่ว่าไม่มีตังค์ซื้อไอคอนนะครับ อย่างที่ผมพูดไปในช่วงต้นคลิปเลย ว่าพยายามหาเงินนะฮะตีบวกตัวนี้บวก 5 นะครับ แล้วก็จัดไปใช้ full team แบบพวกมาดริดหรือว่ายูเวนตุสฝรั่งเศสแทนอะไรพวกนี้ผมมองว่าใช้ได้ดีเหมือนกันครับ เป็นซีดานที่ค่าพลังโหดไม่แพ้ไอคอนเลยนะครับ แล้วก็เอาไปใช้งานจริงได้เนี่ยคือซีดานนะเขาไม่ใช่คนที่วิ่งเร็ว หรือว่าโอ้โหแบบเลี้ยงกระชากหายกระชากหายอะไรแบบนั้นอยู่แล้วครับ แต่ว่าเป็นซีดานเนี่ยเป็นกองกลางตัวรุกนะฮะเชิงสูงมาก คือเน้นแบบเล่นง่ายๆอ่ะเล่นซีดานเนี่ยไปเล่นยากครับ เล่นง่ายๆเหมือนตัวจริงฮะแล้วก็ทุกอย่างมันจะดีเองครับ มีจังหวะเลี้ยงค่อยเลี้ยง มีจังหวะยิงค่อยยิง มีจังหวะจ่ายก็จ่ายครับ ถ้าเกิดเล่นฝืนอะหลายๆคนเล่นซีดานแล้วบอกเออไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย ผมมองว่าซีดานไม่ใช่ตัวฝืนนะ อย่างตัวฝืนเนี่ยเป็นอารมณ์ประมาณประเภทแบบโรนัลดินโญ่อะไรเงี้ย กาก้า กุลิตแล้วพวกนี้คือตัวฝืนมันฝืนได้ไง มันเอ้ยมันยิงไม่ได้ไอ้สองตัวสามตัวเพราะนั้นมันแบบยิงปุ้งหายปุ้งหายอะไรเงี้ยมันยิงได้ครับ แต่ว่าอย่างซีดานเงี้ยบางทีพลิกไปไม่หลุดมันก็เสียบอลแล้วนะครับ คือต้องพยายามเล่นช็อตที่เลือกช็อตเล่นนิดนึงอ่ะพยายามอย่าให้ซีดานเล่นช็อตยากๆครับ แต่ว่าไอ้เรื่องยากๆเนี่ยที่ซีดานทำได้ดีมากๆเลยก็คือเรื่องของการจ่ายบอลครับ เรียกว่าเป็นปรมาจารย์ครับ masterpiece ในเรื่องของการจ่ายบอลโดยแท้จริงเลยนะสำหรับซินาดีซีดานครับ อย่างในไฮไลท์เนี่ยต้องดูจริงๆนะ คือผมเนี่ยจ่ายบอลสวยๆหลายช็อตมาก แต่ว่าบางทีแบบยิงชนเสาชนคานบางไม่รู้เป็นอะไรนะครับ คือถ้ามันเข้าเนี่ย ผมบอกเลยว่าจะเป็นอะไรที่แบบสวยมาก แต่พอมันไม่เข้าเนี่ยมันก็เลยดูจืดๆนะครับ เนี่ยอย่างช็อตเนี้ย คือจ่ายทะลุแบบน้ำหนักดีมากแล้วก็ติดสปินนิดนึงให้เข้าเท้าลูนี่นะแต่ลูนี่ชิปติดอย่างเงี้ย แต่ผมก็เสียดายไงเขาอุตส่าห์แบบ ทำแบบเกือบจะทำ assist สวยๆได้ก็เลยใส่มานะครับแล้วก็ลูนี่ก็มาแก้ตัวได้ครับเป็นตัวหนึ่งที่เปิดมุมโอเคนะไม่ได้แบบเปิดมุมยอดเยี่ยมกระเทียมดองอะไรมากแต่ก็ถือว่าใช้ได้ครับน้ำหนักดี ทิศทางดีนะครับแล้วก็ เปิดเข้าหัว นะแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบ กำหนดได้ 100% ทุกลูกนะอันนี้ก็ต้องลองพยายามแบบฝึกฝนดูนะครับ ข้อดีสำคัญของซีดานคือเขาเป็นนักเตะตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ถนัดสองเท้าทำให้จังหวะการพลิกตัวแล้วก็จ่ายบอลนะครับไม่ว่าจะใช้ข้างเท้าด้านไหนเนี่ยซีดานทำได้ดีมากๆแล้วก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่จะจับเขาไปยืนในตำแหน่งแบบ ตัวรุกที่ฉีกออกปีกนิดนึงอย่างนั้นเนี่ยซีดานก็ยังทำได้ดีอยู่นะครับแล้วก็เอายังไงดีแต่ว่าต้องอย่าลืมนะว่าซีดานเขาไม่ใช่คนที่วิ่งเร็วแบบเร็วเร็วอะไรนะครับถือว่า เป็นนักเตะที่ต้องเล่นกับเพื่อนร่วมทีมพอประมาณเลยนะฮะอย่าพยายามเล่น one man show นะครับ แล้วก็ทุกอย่างจะดีเองครับ นะฮะแล้วก็เรื่องอีกเรื่องนึงครับเรื่องของลูกกลางอากาศครับเจ้าตัวเนี่ยใช้ได้นะแต่ว่าในคลิปอาจจะไม่ค่อยเห็นครับเพราะว่า ผมจับเขามาเปิดซะเป็นส่วนใหญ่นะแต่ว่ามีสักช็อตหรือ2ช็อตครับ ที่เอามาเล่นลูกกลางอากาศแล้วโหม่งแรงมากแต่ว่าไม่เข้าครับผมก็หาช็อตนั้นไม่เจอแล้วนะต้องขออภัยด้วยครับ ก็เลยอยากจะ mention ไว้ว่าเขาเป็นตัวที่เล่นลูกกลางอากาศดีมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับถ้าเกิดใครที่มีตัวเปิดจาก Open Play ดีๆเนี่ยหรือว่า Set Play ดีๆเนี่ยเอาซีดานไปเล่นรอโหม่งก็สามารถทำได้ดีเหมือนกันนะครับ ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับอาจจะทำมาอีกสักคลิปหนึ่งนะในส่งท้ายปีนี้สวัสดีครับ